ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับพี่พบเจอกันอีกเหมือนเดิมพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พี่ครับมีหลากหลายให้เลือกนะพี่นะพระสวยๆทั้งนั้นนะครับพี่นี่พี่ นี่ พระกิ่งราชการนะพี่นะ นี่ท้องดอกบัวนะพี่หนักถึงเลยพี่สวยมาก สองพันห้าจ้ะพี่ สวยมากเลยพี่สองพันห้า ทรงเครื่องเลยครับเนี่ยราชการทรงเครื่อง อือหือพี่ตันตึกเลยหล่อตันตึกโคตรหนักเลยนะพี่แค่นี้ แล้วก็ พี่ มีแผ่นกระดานชนวน โคตรสวยเลยพี่ ท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่ภูวัดท่าล่อครับพี่ นี่หายาก หลวงปู่ภูวัดท่าล่อครับพี่ พันห้าครับพี่ นี่พันห้าน่าใช้นะพี่นะหายากนะ สมเด็จวัดระฆังพี่ นี่โคตรสวยเลยโอ้นี่ขอหนึ่งพันนะมวลสารเพียบ นี่ เนื้อฟูฟัดเลย คาแป้งลอยๆ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทสวยจริง สวยมากๆครับพี่ โหมาดูมีดกันบ้างพี่อันนี้ด้ามไม้ฝักไม้นะ อันนี้ นี่ ไม้พยุง เป็นหลวงพ่อเดิมพี่กงจักรนารายณ์ครับพันสาม นี่พันสามน่าใช้ ด้ามไม้ฝักไม้ครับไม้พยุงพี่นี่มีดหมอนะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพิธีปีศูนย์ห้า นี่น่าใช้มาก ครับเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับพี่ พิธีปีศูนย์ห้าจานเพียบเลย นี่ครับพี่ พันสาม พันสามห้านิ้วนะ ห้านิ้ว มาอันนี้มีดพ่อเดิมด้ามงาพี่ดูด้ามก่อน ยาวเท่าไหร่เนี่ยยาวพี่ยาวเนี่ย พี่ดูความยาวก่อน เห็นปะล่ะ เฉพาะงาดุนเบลเลอร์เลยนี่ มันขายเป็นหมื่นแล้วพี่ งารุ่นเบลออย่างยาวเลยพี่ นี่น้องสิงห์ มีหลวงพ่อเดิมครับนี่ขอสองพันห้านะ พี่แค่งาก็แค่งาอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนี่อย่างยาวเลยพี่ งากระเด็นด้วยเนี่ย เอามาทำเป็นด้าม โคตรสวยเลยพี่เอ้ยอย่างยาวเลย พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มานะ เยอะนะพี่วันนี้พาเยอะนี่ตะกรุดของคอช้างหลวงพ่อเดิมครับ ตะกรุดโทนนะ พี่ดูดิ สามกษัตริย์เนี่ยฮะ หกร้อยบาทนะพี่หลวงพ่อเดิม นี่หกร้อย นี่ นี่ก็จะกรุดโทนพี่ทองแดง ยาวประมาณสี่นิ้วเนี่ย พี่ หลวงพ่อเดิมครับจานเพียบเลย นี่ นี่ยอดนิยมเลยนะดอกเนี้ย นี่ตะกรุดพ่อเดิมครับ นี่ครับขอเจ็ดร้อยพี่เจ็ดร้อยโคตรน่าใช้เลย เจ็ดร้อยบาทดอกนี้สุดยอด พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มานะพี่นะ พี่ นี่กุมารหลวงพ่อเตคงทองไม้แกะ นี่ลงรักปิดทองโคตรเก่าเลยหายากนะ มันพ่อเตไม้แกะด้วย นี่ไม่ธรรมดา พันห้าองค์เนี้ย พันห้า โคตรน่าใช้เลยพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทมีอยู่ตัวเดียวนะ นี่วันมีคนมาต่อพี่สิงห์หลวงพ่อหอมขายไม่ได้ครับเนี่ยพี่ พี่ดูนะ สวยมาก นี่พี่ดูดิหนาเลยแกะมือสวยๆนี่สิงตาไฟนะทรงเครื่อง สี่พันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ สุดยอดหลวงพ่อหอมครับ หายากด้วยแกะมือสวยๆแบบนี้ หลวงพ่อหอม มาดูหลวงพ่อหอมกันต่อนะชุดดูชุดหลวงพ่อหอมเลย นี่ก็สิ่งหลวงพ่อหอมพี่งาแกะตาไฟ นี่นี่เจ็ดร้อยตัวที่หนึ่งมีสองตัวนะ ตัวที่สอง นี่ เจ็ดร้อย พี่เรียกเอาเลยชอบราคาไหนนะ หลวงพ่อหอมมากดูหลวงพ่อหอมพี่อันนี้หินมีดโกนนะ สมเด็จขีดสิงหินมีดโกนหลวงพ่อหอม เจ็ดร้อยเหมือนกันพี่พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มาครับ นี่ รุ่นแรกพี่เลี่ยมเงินด้านในนี่เดิมๆเลยนะแล้วก็มาเลี่ยมทับอีกทีนึงหมดแล้วเนี่ยอันเดียว ปักหนามรุ่นแรก สองพันห้าร้อย บาท โคตรสวยจะเป็นโลกเลย นี่ สองพันห้าร้อย บาท นี่ สองพันเก้าร้อย เขี้ยวเสือเต็มเขี้ยว หลวงพ่อปานอย่างสวย แบบเคี่ยวนะหายากแล้วเดี๋ยวนี้ ช่ำเลยพี่ ดู สองพันเก้าร้อย บาทพี่สวยมากๆ พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มานะพี่นะพี่นอนแล้วยังเหลืออีกอันหนึ่งนั้นเนี่ยพันห้า ไม่มีแล้วหมดแล้วนี่จานเพียบอันสุดท้ายแล้วนี่จานเพียบเลยเก่า นี่เจ้าของเดิมว่าเป็นนอนแรดน้ำหมดแล้วไม่มีแล้วนะพันห้านะ ดูจบวิพาเยอะ เนี่ยไปแกงปู่บุญพี่ มีตะกรุดด้วยบุทอง พันห้า พันห้า สวย อันนี้สี่พันพี่ รอด เลี่ยมเงิน วัดในลงนี่เดิมๆเลย เดิมๆเลยนี่สี่พันเลี่ยมเงินครับพี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มานะไล่ไปนะพี่ใครชอบพระราคาไหนก็ทักได้เนาะเขี้ยวงากะลาแกะเรามีครบนะ นี่พันสอง เพราะมีสององค์ปกติก็ใช้องค์ละหกร้อยไง นี่ พันสองมีแก้วสะพัดนึกด้วย คำหมากคำข้าวแก้วสะพัดนึกยกชุดเลยโคตรหายากเลยพี่ สายวิปัสสนากรรมฐาน นี่ ชุดนี้พันสองแล้วก็มีหลากหลายนะพี่นะเต่าพี่เต่างาแกะ เต่างาแกะปูสุกนี่ เหลือตัวสุดท้ายแล้วอันนี้เจ็ดร้อยสวยมาก เจ็ดร้อยเต่างาแกะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน นี่สวยไปแล้ว อย่างสวยเลยนี่ นี่ครับ เอาเก้าร้อย นี่พี่ดูจานดิพี่ดูจานก่อน โอ้โหเก้าร้อยพี่สวยจริง เก้าร้อยครับพี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มานะ กะลาตาเดียว ลงรักปิดทองเอาแปดร้อย นี่หลวงพ่อน้อยนี่กะลาหนาเลยสวยเลยจานเพียบ นี่สุดยอดแปดร้อย นี่เอาเก้าร้อย ขอเก้าร้อยพี่ล็อกเก็ตมีอันเดียวนะ ล็อกเก็ตพอเดิมพร้อมไส้เก่าๆเลยนี่จานพี่ดูดิ นี่หลวงพ่อจานมือ นี่หลวงตะเก็ตสุดยอด ข้างไหนมีอะไรนะ สุดยอดแล้ว แล้วก็มีหลากหลายเหมือนเดิมนี่พี่พระนะพี่นะ กระดูกกำช้างปลักขิก พระเดิมครับนี่เจ็ดร้อยจานเพียบ เป็นกระดูกกำช้างนะ เจ็ดร้อย ค้าขายดีจิ้ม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 พี่นี่ค้าขายโชคลาภเนาะ แพงเพราะอ่ำพี่เขาควายเผือกโดนฟ้าผ่าตายพี่ดูนี่เขาควายเผือกนะ ใส่เว้งเลยนี่เลี่ยมเงินด้วยนี่ขอเก้าร้อย ขอเก้าร้อยพี่ พออ่ำเขาควายเผือก นี่ขอเจ็ดร้อยพี่ ปุจใจวัดเสด็จ บูทองคำ ตะกรุดพิสมรโอ้โหน่าใช้เลยพี่เป็นบูทองคำแท้เนี่ยเจ็ดร้อยพอ เจ็ดร้อยน่ารักเลย หลวงพ่อปานพี่เนื้อตะกั่ว นี่สวย ขอเจ็ดร้อย เบี้ยแก้หลวงปู่บุญนี่อันนี้สวยนะพี่ดูจานดิจานทั้งองค์เลย เอาหกร้อยพอ จานเต็มเลยนี่ หกร้อย พี่สร้อยงาอัดพันสาม นี่ชาวสวยฮะเขาร้อยมาแล้วเนี่ยแต่งขึ้นคอแล้ว สวยแล้วเท่แล้ว นี่พันสามเป็นสร้อยงาอัด พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มานะพี่ปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ววัดเทือวันนี่ถักเชือกเก่าๆลงรัก พิมพ์ปั้นมือถักเชือกนี่เอาหกร้อย หกร้อยพอแล้วหกร้อย แหวน พอท่านขาย แหวนอุตโม หกร้อย หกร้อย ราคาเบาๆพี่เนาะ อีพีนี้พระเยอะพระสวยครับพี่หลวงพ่อสนิท นกนี่สาริกาค้าขายชั้นหนึ่งเลยหลวงพ่อสนิทเป็นหินอ่อนเสกนะเนี่ย นี่หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยพี่หายากสวยเลยเนี่ยพี่เจ็ดร้อย สวยจริงครับนี่เจ็ดร้อยบาทหายากครับพี่ สาริกานะเมตตาชั้นหนึ่ง เขาเล่นกันแพงกว่านี้นะเขาเล่นโหแพงพ่อสนิทแพงมาก หลวงพ่อเงินพี่พิมพ์นิยมครับลงรักปิดทองพี่ดูดิความเก่าอ่ะ และพระสวยมาก หกร้อย พระยอดธงเนื้อสำริดเงินพี่ นี่สามขาด้วยหายากสวย นี่ขอเจ็ดร้อยพี่ น่ารักน่ารักเลยนี่เจ็ดร้อยสำริดเงินนะ จะกุลพระพิษวัดขมัง ทองฝาบาท ศิษย์เอกเพราะเงินบางคาน เจ็ดร้อยบาทพี่หายาก โคตรเก่าเลย พระกิ่งของตะเคียนพี่ นี่สวยนะครับองค์ที่หนึ่ง หกร้อยพี่ จานเพียบเลย องค์ที่สองพี่โอนเงินสดแล้วส่งให้ฟรีนะ เก็บปลายทางบวกค่าสิบนะ นี่ องค์ที่สองสวยครับเราส่งทุกวันนะพี่เราไม่มีวันหยุดนะ ปีใหม่เราขายทุกวันนะครับหกร้อย พี่ นี่องค์คตพ่อปานปิดตาไม้แกะรักต้นรักแกะเนี่ยสวย ขอเจ็ดร้อย องค์คตหลวงพ่อปานหายาก ประหลัดขิกหลวงพ่อกลวยครับ ยกชุดเลยนี่ประหลัดขิก เจ็ดร้อย มีด อิโต้ หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับนี่นี่ค้าขายชั้นหนึ่งเลย ขอเจ็ดร้อยพี่เจ็ดร้อยโอ้โหสุดยอด จิ๋วจะแจ๋วนะ จิ๋วจะแจ๋วนะ ประหลัดขิกเพชรบุรีนี่ สวยจานเพียบเลย นี่ขอเจ็ดร้อยพี่ เออมีแผ่นปั๊มลงยาเพราะเดิม ขอเจ็ดร้อยพี่เก่าจานเพียบเลย นี่อักขระเลขรันจานหลังเต็มเลย ลงยาด้วยเจ็ดร้อย พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มาเนาะพี่มามาดูชุดปิดตากันบ้างเนาะปิดตาก็สวยๆ นี่ปิดตาไม้แก่ปุดรอด ลงรักปิดทองหกร้อยพอ นี่ ปิดตาเนื้อสำริดเงินขอเจ็ดร้อยพี่หัวจรวดพิมพ์นิยมเลยเพราะทับวัดทอง นี่สวยมาก เจ็ดร้อย ปิดตาปุเอี่ยวสะพานสูงพี่ฝั่งตะกรุดทองคำ ขอเจ็ดร้อยนี่สวยเลย หลักล่อนๆเลย และปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วฝั่งตะกรุดทองคำ โอ้โหพี่เอ๋ยสวย นี่สวยมาก หกร้อย อี พี นี้เท่านี้นะพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะพี่นะสวัสดีนะจ๊ะ